สวัสดีครับ นอนกันแล้วหรือยัง สวัสดีครับ นอนกันแล้วหรือยัง ครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สักนิดนึงครับ มาพูดคุยกันเรื่องของ เกมที่เพิ่งจบลงไปนะครับลิเวอร์พูลนะครับกับทางด้านเบนฟิก้าโถเอ้ย นึกว่าจะมาคุยฉลองชัยชนะ <laughs> กลับกลายเป็นว่ามาพลาดท่านะครับในช่วงท้ายเกมแล้วก็ทำให้เสียประตูตีเสมอไปนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ เป็นเกมที่จบด้วยการไม่คว้าชัยชนะได้ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมากมายนักนะครับ เพราะเป็นช่วงที่ลิเวอร์พูลผ่อนเกมการเล่นลงไปแล้วนะครับ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับ อยากจะทราบอะไร อยากพูดคุยอะไรก็ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ อย่างอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับแปะด้วยนิดนึงนะครับ กับ ช่วงไลฟ์สดนะครับ เกมแบบนี้จริงๆแล้ว ก่อนเริ่มการแข่งขันนะครับ ดูจากขุนพลผู้เล่นดูจากอะไรต่างๆนานาดูจากองค์ประกอบมากมายต่างๆ ก็ถือว่ามันไม่ใช่เกมที่ น่าจะทำให้ลิเวอร์พูลมีปัญหานะครับ แต่ว่าสกอร์หลังจากจบลงไปแม้ว่าจะพลิกโผนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ เสียหายมากนักนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็สำเร็จตามเป้าหมายที่สามารถจะผ่านเข้าสู่รอบ รองชนะเลิศฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จนะครับ ก็ เรามาพูดคุยกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเกินไป เพราะว่านี่ก็ น่าจะใกล้เช้าแล้วล่ะนะครับลิเวอร์พูลนะครับในเกมนัดนี้นะครับ ก็คงต้องบอกว่า ถือว่าจัดทัพลงมา แบบไม่ประมาทมากมายนักนะครับ เพราะว่าขุมกำลังตัวสำรองที่ถูกเปลี่ยนลงมาก็ถือว่ายังทดแทนกันได้ค่อนข้างดีนะครับ การเปลี่ยน 7 ผู้เล่นนะครับของลิเวอร์พูลในเกมนี้นั้น ให้โอกาสกับทางด้านพวกโจโกเมสนะครับ อิบราฮิมาโกนาเต้ คอสตาซิมิกาสนะครับ นาบี้เกอิต้า เจมส์มิลเนอร์ ลุยดิอาสนะครับ แล้วก็โรแบร์โตฟิมิโนนะครับ ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ เริ่มเกมการแข่งขันมาเราบอกกันตรงๆว่ารูปเกมก็ดูเหมือนกับ จะไม่ได้มีอะไรที่ น่ามีปัญหาสำหรับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลเองก็เล่นไปตามเกมเพราะว่าผลการแข่งขันทำให้พวกเขาไม่ต้องเร่งอะไรมากมายแต่ในขณะเดียวกันเบนฟิก้าเองก็ไม่ได้เน้นเรื่องเกมรุกมากมายเหมือนกันนะครับพวกเขาพยายามจะตั้งรับให้แน่นๆแล้วก็ใช้ลูกโต้กลับโดยเอาทีเด็ดของทางด้าน ดาวินนูเยสนะครับดาวรุ่งหัวหอกที่สุดแสนจะอันตรายซึ่งเราได้เห็นฟอร์มการเล่นของเขา ในเกมใน2นัดที่ปะทะกันมาแล้วต้องบอกว่า เด็กวัย 22 ปีชาวอุรุกวัยคนนี้ถือว่าเป็น หนึ่งในศูนย์หน้าในเวทียุโรปที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ทางเบนฟิก้าเอง คงตั้งค่าตัวเอาไว้สูงซึ่งนูเยสนี่บอกกันเลยนะครับย้อนหลังไปสักประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วเขามีข่าวกับลิเวอร์พูลมาก่อนแล้วนะครับโดยที่หลายคน แนะนำนะครับว่าเป็นคล้ายๆกับหลุยส์ซัวเรสคนใหม่ซึ่งคนนี้ไม่ได้เป็นหลุยส์ซัวเรสที่อาจจะมีการเล่นที่ค่อนข้างจะ แฝงไปด้วยแท็กติกมากมายถ้าเรียกกันง่ายๆก็อาจจะเล่นนอกเกมบ้างนะครับแต่นูเยสนี่ไม่ใช่มี จังหวะการยิงประตูนะครับการหาจังหวะการเคลื่อนที่ที่ดีและที่สำคัญคือการจบสกอร์ของเขาถือเป็นจุดเด่นนะครับนูเยสนั้นสามารถปั่นป่วนลิเวอร์พูลได้พอสมควรนะครับแต่ว่าเล่นไปเล่นมานั้นลิเวอร์พูลเองในเกมนัดนี้ที่น่าชื่นชมเลยก็คือการเล่นลูกตั้งเตะลูกฟรีคิกทำได้ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพนะครับ2ประตูจากลูกฟรีคิกก็มาจากการเปิดของทางด้านคอสตาซิมิกาสทั้งหมดนะครับก็ถือว่านี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีของคอสตาซิมิกาสแต่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีของทางด้านโรแบร์โตฟิมิโนด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าบ๊อบบี้นั้นเหมาคนเดียว2ประตูในเกมนี้แล้วก็ ดูเหมือนว่า น่าจะเป็นเกมที่ฟิมิโนมีส่วนนะครับที่ทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลค่อนข้างจะไหลลื่นนะครับและดูการประสานงานของ3กองหน้าตัวจริงไม่ว่าจะเป็น ลุยดิอาสนะครับโชต้าแล้วก็ฟิมิโน มันได้มิติอะไรใหม่ๆขึ้นมาโดยเฉพาะความคล่องแคล่วนะครับความคล่องแคล่วแล้วก็ดูเหมือนกับว่าทุกอย่างมันดูเป็นมิติบอลอีกแบบหนึ่งนะครับไม่เหมือนกับตอนที่มีซาร่ามาเน่ลงสนามก็ถือว่าทั้ง3คนช่วยกันเล่นและมีการประสานงานในเรื่องของกองหน้านะครับมีการวิ่งสลับตำแหน่งกันถือว่าทำได้ปั่นป่วนแนวรับของเบนฟิก้าได้ค่อนข้างดีนะครับประตูที่ลิเวอร์พูลนะครับเสียประตูในเกมนี้ไปเราต้องยอมรับว่าการไม่มีเฟอร์จิลฟานไดค์เป็นตัวบังคับนะครับเป็นตัว ยืนเล่นลายตัวสุดท้ายเนี่ยมันมาส่งผลกระทบเสีย2ประตูในช่วงท้ายเกมไปแบบ น่าเสียดายจริงๆนะครับแม้ว่ามันจะไม่มีผลอะไรมากมายนะครับแต่เกมนัดนี้ยังไงยังไงก็ควรจะต้องคว้าชัยชนะให้ได้นะครับการยืนเหม่อไม่ขยับตัวของโจโกเมสนะครับแล้วก็การขยับตัวช้าของโกนาเต้ ทำให้ลิเวอร์พูลนั้น จากสถานการณ์ที่นำอยู่3-1 กลายเป็นต้องจบลงด้วยการเสมอ 3-3 นะครับจุดนี้เจอร์เกนคล็อปคงต้องไปแก้ไปปรับกันอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าเขายังยืนยันนะครับก็ยังเล่นในสไตล์ที่เป็นการดันขึ้นสูงของแนวรับนะครับก็2ประตูที่เสียไปในช่วงท้ายเกมก็ ต่อให้มีอลิซงเบเกอร์ก็คงจะลำบากนะครับและเกมนัดนี้2ประตูเนี่ยที่ทางด้านเบนฟิก้าทำได้เนี่ยจริงๆแล้วทางด้านผู้ตัดสินเองก็ไม่ได้ให้ประตูนะครับการเช็ค VAR ทำให้พวกเขาได้2ประตูนั้นทวงคืนกลับมาได้นะครับช่วงท้ายเกมจริงๆนั้นทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็ทางด้านเบนฟิก้าก็ยังเกือบทำประตูได้เช่นกัน2ทีมยังอุตส่าห์ยิงเข้าไปอีกคนละประตูแต่ว่าล้ำหน้านะครับของลิเวอร์พูลเป็นของซาดิโอมาเน่แล้วก็เป็นดาวินนูเยสนะครับของทางด้านเบนฟิก้ามาล้ำหน้าในช่วงแทบจะวินาทีสุดท้ายเลยเหมือนกันนะครับก็ทำให้เกมนัดนี้จบลงไปด้วยการเสมอกัน3-3สิ่งที่น่าภูมิใจสิ่งที่น่าพอใจสำหรับเกมนัดนี้ถือว่าเป็น ถ้าเอาในภาพรวมจริงๆที่แปะมองและชอบคือชอบการประสานงานนะครับการประสานงานของ ทางด้าน3กองหน้าของลิเวอร์พูลนะครับที่ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้วดูมีความ จ่ายบอลกันได้มากกว่าในช่วงที่มีทั้งซาร่ามาเน่ที่แทบจะไม่ค่อยมีจังหวะแบบนี้ให้เห็นกันสักเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ลงตัวซึ่งจุดหนึ่งก็อาจจะเป็นการเชื่อมเกมที่ดีนะครับของทางด้าน โรแบร์โต ฟิมิโนซึ่งนัดนี้บ๊อบบี้นั้นขยันนะครับมีการวิ่ง pressing และการวิ่ง pressing ของฟิมิโนจะแตกต่างจากคนอื่นคือสามารถกดดันแล้วก็สามารถที่จะทำให้คู่ต่อสู้เสียบอลได้ง่ายนะครับแล้วก็การสลับพื้นที่กันแล้วดูเหมือนโชต้าจะเล่นได้คล่องแคล่วและเข้าขามากกว่าการที่ตอนไปเล่นกับทั้งซาร่าหรือมาเน่นะครับลองสังเกตดูดีๆว่า พอเป็น3คนนี้เล่นกันขึ้นมามันก็จะได้อะไรไปใหม่ขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับสำหรับเกม แนวรุกของลิเวอร์พูล จากการผ่านเข้ารอบไปในนัดนี้นะครับ ของลิเวอร์พูลบอกเลยว่าการเข้ารอบตัดเชือกไปเจอกับบียาร์เรอัลถือเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะพลิกโผสัก ไม่น้อยเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ทั้งเกจิกูรูอะไรต่างๆต่างฟันธงกันไปเลยนะครับว่า ลิเวอร์พูลนั้นน่าจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกหลังจากที่เห็นโผการ จับสลากกันขึ้นมาแล้วนะครับแต่ไปไปมาๆแล้วบาเยิร์นมิวนิกเมื่อวานนี้ก็ไปเสียประตูในช่วง ท้ายเกมเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้พวกเขาต้อง ตกรอบไปในเพียงแค่รอบ8ทีมสุดท้ายนะครับการเจอกับลิเวอร์พูลของลิเวอร์พูลกับทางด้านบียาร์เรอัลนี่ก็ต้องบอกว่าเป็น สิ่งที่ นอกจากจะพลิกโผแล้วจะบอกว่าเป็นงานง่ายของลิเวอร์พูลที่สามารถที่จะทำให้พวกเขาหลุดฝ่าด่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้ก็มีโอกาสสูงเช่นกันนะครับ เพราะจากการที่ บาเยิร์นมิวนิกตกรอบไปนะครับ แล้วดูจากเส้นทางอะไรต่างๆ นานาเนี่ย ณ ปัจจุบันนี้นะครับลิเวอร์พูลถูกยก ให้ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งนะครับ เป็นเต็งหนึ่งที่จะครองถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับลิเวอร์พูลเองโดย ร้านรับพนันอย่างถูกกฎหมายของ อังกฤษ ทำให้ ยกให้ลิเวอร์พูลแซงทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่งนะครับ ด้วยอัตราต่อรองคือ 5-4 นะครับในปัจจุบันแล้วก็มีทางด้านแมนซิตี้ตกลงมาเป็นเต็ง2นะครับ ซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมนัดนี้ก็ที่เพิ่งจบลงไปก็ ไปยันเสมอทางด้าน แอตเลติโกมาดริดได้สำเร็จ แล้วก็ทำให้สกอร์รวม 2 นัดเขาก็ผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกได้เช่นเดียวกัน แต่พวกเขาจะต้องไปวัดกับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่หนักสำหรับทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็เรอัลมาดริดนะครับ ก็ ผลจากการแบ่งสายการเรียบร้อยแล้วรอบตัดเชือกทั้ง 2 สายนะครับ สายบนสายล่างแมนซิตี้พบเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลพบกับทางด้าน บียาเรอัลนะครับ อัตราต่อรองของบียาเรอัลในเกมนี้นะหลังจากก่อนหน้านี้นะครับที่ถูกยกขึ้นมาให้หลังจากปราบทางด้านบาเยิร์นมิวนิกแล้วอยู่ที่ประมาณ 18-1 นะครับ 18-1 ทางด้านเรอัลมาดริดก็ 6-1 เหมือนกันนะครับ แทง 6 ได้ 1 นะครับ นี่ก็เป็น อัตราต่อรองนะครับที่ทางด้านมุมมองของทางด้านร้านรับพนันแทงพนันอย่างถูกกฎหมายของอังกฤษเขายกให้ ขึ้นมานะครับ ถ้าย้อนกันให้ดีๆนะครับ จริงๆแล้วการพบกันระหว่างบียาเรอัลนะครับกับทางด้านลิเวอร์พูลเจอกันครั้งสุดท้ายนะครับ ก็คือในปี 2016 นะครับ เป็นเกมในรอบรองชนะเลิศเช่นกันนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง การพบกันของ 2 ทีมเนี่ยเป็นการพบกันในรอบตัดเชือก ซึ่งผลการแข่งขันจบลงด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูล 3-1 หลังจากที่ สกอร์รวมทั้ง 2 นัดนะครับ เกมแรกลิเวอร์พูลไปเยือนแพ้มาก่อนที่จะกลับมาชนะที่แอนฟิลด์ได้ 3-1 3-0 ทำให้สกอร์รวมจบลงด้วย 3-1 แต่ปีนั้นเองลิเวอร์พูลเองก็ได้แค่เข้าชิงชนะเลิศ และถือเป็นฤดูกาลแรกนะครับที่ทางด้านเจอร์เก้นคล็อปเข้ามาคุมทีม ก็ถือว่าถ้าการพบกันระหว่างลิเวอร์พูลกับบียาเรอัลก็มีอะไรที่ สถิติล่าสุดที่เจอกันก็ยังเข้าทางลิเวอร์พูลอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลจบเกมนัดนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูจากฟอร์มการเล่นในเกมนี้แล้วนัดต่อไปพวกเขาจะต้องไป rematch นะครับกับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึก FA ครับรอบรองชนะเลิศที่จะเตะกันในวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์นี้เวลา 3 ทุ่มครึ่งนะครับลิเวอร์พูลจะเจอกับซิตี้อีกครั้งแต่สังเวียนที่จะแข่งกันจะไปเล่นกันที่เวมบลีย์สนามเป็นกลางนะครับก็ดูจากการจัดทัพของผู้เล่นของแมนซิตี้ในเกมที่เพิ่งจะจบลงไปนี่ก็ถือว่าพวกเขาเองแทบจะไม่ได้พักตัวหลักเลยนะครับแทบจะเอาตัว หลักๆที่เล่นกับลิเวอร์พูลมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลงสนามเกือบทั้งหมดเพราะฉะนั้นถ้ามองในมุมนี้นะครับลิเวอร์พูลอาจจะได้เปรียบสักเล็กน้อยในเรื่องของความสดของผู้เล่นนะครับแล้วนี่ก็เป็นเจตนาของทางด้านเจอร์เก้นคล็อปตั้งแต่ ก่อนจะเริ่มเกมนัดนี้อยู่แล้วนะครับการ rotation ถึง7ตำแหน่งเขาต้องการเน้นความสดของผู้เล่นที่ยังไม่ได้ลงมาบดขยี้ในเกมนี้และก็เป็นการที่จะเก็บให้ผู้เล่นที่เพิ่งผ่านเกมกับซิตี้มามีความสดในการกลับไปเจอกับซิตี้อีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์นี้เหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นหมากแผนที่เจอร์เก้นคล็อปทำเอาไว้นะครับเกมนัดนี้ไม่มีอะไรเลยสำหรับลิเวอร์พูลกับทางด้าน เบนฟิก้ามันน่าเสียดายอยู่แค่เรื่องของ ผลการแข่งขันที่มันเป็น3-3เท่านั้นนะครับแต่ในภาพรวมก็บอกแล้วว่าคงต้องไปปรับแก้กันและก็อย่าลืมว่าการประสานงานนี้มันเป็นการประสานงานในคู่เซนเตอร์ระหว่างโจเอลมาติปกับทางด้านโกนาเต้ซึ่งไม่ค่อยได้เล่นคู่กันเท่าไหร่นะครับในขณะเดียวกันโจโกเมส ก็แทบจะไม่ได้มีโอกาสลงสนามเลยให้กับลิเวอร์พูลเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันมาจากจุดที่ไม่ใช่เป็นความผิดพลาดกันมันไม่ใช่เป็นการผิดพลาดกันในเรื่องของชุดตัวจริงที่ลงไปมันก็อาจจะมีจุดอ่อนมีช่องว่างมีอะไรเกิดขึ้นกันได้บ้างเหมือนกันนะครับก็ อย่างที่เห็นแล้วครับพอมันเป็น ลักษณะแบบนี้ นะครับก็อาจจะทำให้แฟนบอลหลายคนเสียอารมณ์มาไปสักนิดนึงนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ยังไงก็ตาม เมื่อลิเวอร์พูลผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนั่นก็ถือเป็นภารกิจที่สำเร็จนะครับมาถึงจุดนี้แล้วนะครับหลังจากจบเกมของล่าสุดของลิเวอร์พูล เราคงต้องบอกว่าผลงานของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ถ้าจะบอกว่า มันเป็นฤดูกาลที่เหนือความคาดหมายก็พูดได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้ถ้าหันไปมองในพรีเมียร์ลีกนะครับ ลิเวอร์พูลตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แค่แต้มเดียวเหลือ7นัดนะครับเป็นรองจ่าฝูงฟุตบอล FA คัพจะเตะกันเสาร์นี้ลิเวอร์พูลเข้าสู่รอบตัดเชือกอาจจะเจองานหนักกับซิตี้แต่ก็มาจะเป็น ถ้าผ่านซิตี้ไปได้ก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นแชมป์ที่2ในฤดูกาลนี้ได้เหมือนกันนะครับในขณะเดียวกันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศจะไปพบกับ บียาเรอัลแล้วก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เช่นเดียวกัน หลังจากที่คว้าแชมป์คาราบาวคัพมาได้สำเร็จนะครับ นี่เป็นฤดูกาลที่เหลือเชื่อนะครับ ใครจะไปเชื่อนะครับว่าก่อนเริ่มต้นฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะ มีโอกาสลุ้นแชมป์เมื่อถึงเดือนเมษาเนี่ยแชมป์ที่ลงเล่น ทุกรายการเนี่ยยังอยู่ในมือของลิเวอร์พูลที่มีโอกาสที่จะได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ถือเป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างจะน่าภาคภูมิใจนะครับสำหรับลิเวอร์พูลแล้วก็ยังเป็น ฤดูกาลที่ เจอร์เก้นคล็อปเองทำอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วก็นักเตะแต่ละคนเนี่ยพยายามที่จะ กู้สถานการณ์จากฤดูกาลที่แล้วกลับมาให้ ดูอยู่ในฟอร์มที่น่าจะเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเจอปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บของนักเตะ แล้วก็ต่อสู้ดิ้นรนกันแบบสุดความสามารถจนท้ายสุดมาเก็บอันดับที่ 3 ได้ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็มา สู่ฤดูกาลนี้กลับกลายมาลุ้นเป็นลุ้น 4 แชมป์นะครับ ก็ถือเป็นความเคลื่อนไหวนะครับ ถือเป็น เล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากจบเกมนัดนี้นะครับ ใครอยากจะทราบอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องลิเวอร์พูลในเรื่องของข่าวหรืออะไรก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็ทางด้าน ใครที่เข้ามาชมย้อนหลังนะครับ หลังจากที่จบการไลฟ์สดนัดนี้แล้วนะครับ ก็ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กันให้กับ แปะด้วยละกันนะครับ เพราะว่าแปะเองอาจจะไม่ค่อยได้มาไลฟ์สดสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้พอมีเวลาบ้างก็เลย เข้ามาทักทายกับแฟนๆกันบ้างนะครับ คุณเจเจนะครับ ส่งข้อความมาว่าไม่น่าเสียเยอะเลยนะครับ รู้สึก แปลกๆ อยู่ดีๆ จะชนะแล้วแน่ๆอะไรอย่างนี้ มันก็ เป็นความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าคิดในอีกมุมหนึ่งถ้าประตูสุดท้ายที่นูเยสยิงเข้าไปนั้นเป็นประตูอีกทีหนึ่งนี่มันไม่แปลกเลยครับ <laughs> มันถึงกับหงายหลังกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครเองที่ ชมเกมฟุตบอลแล้วอาจจะมี การลุ้นต่างหากเกมนั้นนี้อาจจะทำให้เสียอารมณ์แบบสุดๆไป ก็เข้าใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้ามองในภาพรวมคือลิเวอร์พูลเองก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่าเขาสามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เหมือนกันนะครับ คุณราชานเศรษฐเสรีนะครับ เสือใต้เหมือนจะเป็นงานง่ายกว่านะครับ ไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนเดิมแล้ว เข้าใจนะครับ การเจอกับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นฟอร์มที่ดีนักของบาเยิร์นมิวนิกแต่อย่าลืมนะครับ บาเยิร์นมิวนิกยังอุดมไปด้วย นักเตะระดับคุณภาพที่สามารถจะทำอะไรก็ได้ให้เกิดขึ้น เกมการแข่งขันฟุตบอลเหย้าเยือนนะครับ มันเป็นอะไรที่ สามารถที่จะอะไรก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับ เล่นในบ้านนัดหนึ่งไปเยือนนัดหนึ่ง เพราะฉะนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ ชื่อชั้นและศักดิ์ศรีนะครับ มันอาจจะ ทำให้พวกเขาสามารถที่จะยึด พลิกอะไรก็ได้กลับมา เพราะว่านักเตะระดับแนวหน้าของ บาเยิร์นมิวนิกนั้นยังไงยังไงก็น่ากลัวกว่าบียาเรอัลนะครับในขณะเดียวกันบียาเรอัลนี่เขาเข้ามาได้เพราะแท็กติกนะครับการรับแน่นๆ แล้วโต้กลับดีๆ แต่จริงๆแล้วในภาพรวมของบียาเรอัลเองก็ไม่ได้ว่า มีระยะที่ดีตลอดระยะเวลาในเรื่องของการเล่นลาลีกานะครับ ปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่ 7 แล้วก็เป็นผลงานที่ไม่ได้ว่ามีอะไรสม่ำเสมอ แต่พวกเขาเองมันเน้นนะครับในเรื่องของการเล่นเย่าเยือนในรอบน็อกเอาท์ก็ทำให้พวกเขาสามารถผ่านเข้าสู่รอบตัดเชือกได้เหมือนกันนะครับ เข้าใจในความหมายของคุณราชัน แต่ว่าในมุมมองของผม ผมก็ยังถือว่ามันเป็นอะไรที่พลิกล็อก แล้วก็ ยังไงเจอกับบาเยิร์น <laughs> ผมยังมองว่าเจอกับบียาเรอัลมันน่าจะง่ายกว่านะครับ ถ้าลิเวอร์พูลเล่นได้top form จริงๆ บอกตรงๆว่า ทั้งเจอกับบียาเรอัลหรือเจอกับบาเยิร์นมิวนิกลิเวอร์พูลยังไงก็สามารถที่จะเข้าสู่รอบชิงได้ถ้า top form กันเต็มๆ แล้วก็ตัวผู้เล่นอยู่กันครบๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมลิเวอร์พูลเองโห โม่แข้งมาตลอดระยะเวลา ละเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหลงเล่นติดๆกันมาโดยตลอด โชคดีที่ ขุนพลผู้เล่นไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บสักเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้สลับกันเล่นเปลี่ยนอะไรกันเล่นได้ ลองคิดดูนะครับ ถ้าลิเวอร์พูลไม่มีตัวผู้เล่นที่สมบูรณ์มากขนาดนี้ การผ่านเข้ามาสู่รอบลึกๆของฟุตบอลในแต่ละรายการเนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบต่อพวกเขาได้เหมือนกันนะครับ คุณสลาวุธอ๋อน้องการ์ดนะครับอ๋อไงก็ happy birthday ด้วยนะครับ คุณวิรยุทธ์บอกว่าเข้ารอบแล้วจบงานใช่ครับ ผมคิดอย่างนี้จริงๆ เพราะว่าในสถานการณ์ล่าสุดเนี่ย มันอาจจะทำให้ทุกคน หงุดหงิดบ้างนะครับ กับผลการแข่งขันที่ออกมา หงุดหงิดบ้างกับรูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลในบางนัดในบางเกม แต่อย่าลืมนะครับ สถานการณ์แบบนี้ เราเองนักจะพูดกันอยู่เสมอว่าเล่นกันแบบนัดต่อนัด เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่เป็นความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องของเจอร์เก้นคล็อปที่จะต้องไปแก้กัน แต่ในเป้าหมายเรื่องของเป้าหมายแล้วอย่าลืมว่าเป้าหมายของลิเวอร์พูลคือ ถ้าพูดกันตรงๆคือลุ้น4แชมป์ทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ไปถึงจุดหมายปลายทางให้ได้ก่อน ตรงนั้นมากกว่านะครับ เมื่อผลการแข่งขันหรือเป้าหมายมันบรรลุขึ้นมาแล้วเนี่ย เชื่อได้เลยครับ ทุกคนจะไม่พูดถึงไอ้เกมที่เสมอ 3-3 กันแบบนี้แน่ ทุกคนจะไปจำกันในเรื่องของการเป็นแชมป์มากกว่า เพราะฉะนั้นจุดหมายปลายทางตั้งไว้ยังไงแล้วไปถึงไม่ว่าจะเป็นด้วยกระบวนการวิธีการแบบไหน มาเท้าถ้ามันสำเร็จ แปะมองว่าตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่ ถือว่าสำเร็จงานตามเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมนะครับ การแก้ไขตรงนั้นเป็นเรื่องของ Big Boss เรา เป็นเรื่องของเจอร์เก้นคล็อปเขาจะไปปรับแก้ของเขาเอง เราใน มีหน้าที่เชียร์ไปอาจจะเสียอารมณ์บ้างเข้าใจ แต่ยังไงช่วยๆทำความเข้าใจกันในจุดที่มันสำคัญมากกว่าในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในเกมแล้วกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลเสมอแล้วตกรอบอย่างเงี้ยโอเค มันอาจจะ น่าบ่นน่าเสียดายได้ แต่เป้าหมายจริงๆคือการผ่านเข้ารอบแล้วทำสำเร็จ ถ้าโดยส่วนตัวแล้วผมมองว่า มันน่าพอใจ นะครับ คุณครู พันหายากนะครับ บอกอาริซอนเซฟลูกนั้นไม่ได้นี่นอนไม่หลับแน่นอน <laughs> ก็ทั้งลูกเซฟนะครับในการยิงของนูเยสนะครับ แล้วก็ ลูกล้ำหน้าของนูเยสเหมือนกันนะครับ ลูกใดลูกหนึ่งเข้าไปเนี่ย งานนี้คือมีหงายท้องอย่างที่บอกอะครับ จากจะชนะสบายๆ 3-1 กลับมาเสมอนี่ก็ปวดหัวแล้วถ้าโดนถึงแพ้นี่ ผมว่าแม้ว่าจะผ่านเข้ารอบไปแล้ว แต่อาจจะต้องโดนเสียงบ่นเสียงอะไรกันแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเองตอนนี้แปะก็ยังไม่ได้มีเห็นในเรื่องของบทสัมภาษณ์ท้ายเกมของเจอร์เกนคล็อปนะครับ เพราะว่ามันอาจต้องใช้เวลาสักนิดนึง รีบมาไลฟ์สดก่อนกลัวทุกคนจะไปนอนกันก็เลยอาจจะยังไม่มีความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้มาฝากกัน แต่เดี๋ยวจะมีเขียนลงในเพจนะครับ แล้วก็คุณจีรพัฒน์นะครับ บอกว่าถ้าเราเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ พี่อยากให้เจอทีมไหนครับ มาถึงตรงนั้นแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริดหรือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ เจอใครก็ได้นะจริงถ้าถึงตรงนั้นอ่ะมันเป็นบอลนัดเดียวแล้ว เป็นเรื่องของแท็กติกแล้ว แล้วในเรื่องของถ้าเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ถ้าเอากันจริงๆ ถ้านับกันในเรื่องของดวงชะตานะลิเวอร์พูลเอง ถูกโฉลกกับถ้วยนี้ ขณะเดียวกันแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ถูกโฉลกกับถ้วยนี้ และถ้าหันไปมองเรอัลมาดริดยิ่งถูกโฉลกกับถ้วยนี้ เป็นไปได้นี่ เจอใครก็ได้อะได้หมดอะนะครับ แต่อาจจะ จากสถานการณ์ณปัจจุบันนี้การเจอเรอัลมาดริดยังอาจจะง่ายกว่าก็ได้นะครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าลิเวอร์พูลสามารถที่จะเก็บเบนเซม่าได้สักตัว ปิดลูก้าโมดริชได้สักตัว ดูแล้วเรอัลมาดริดก็ยังไม่น่าจะมีอะไรที่เป็นทีเด็ดทีขาดนะครับ ถ้าเอาในภาพรวมของเกมทั้งหมด แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ตอนนี้เดี๋ยวเอาใจช่วยกันอีกนัดหนึ่งอีกรอบหนึ่งก่อน การเจอ บียาร์เรอัลนั้นจะเตะกันใน ช่วงกลางสัปดาห์ของ เดือนนี้นะครับ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้ แล้วก็ต้นสัปดาห์ กลางสัปดาห์ของต้นเดือนพฤษภาคมนี้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ผลจากการแข่งขันในนัดนี้ลิเวอร์พูลชนะเข้ารอบเนี่ย ก็ทำให้ลิเวอร์พูลจะต้องเตะกันในเดือนนี้ถึง 9 นัดนะครับ เพราะนั้นยังมีโปรแกรมอีกเยอะแยะเลยที่ต้องเอาใจช่วย เพราะจบจาก ทางด้าน การเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์นี้นะครับในวันอังคารก็ต้องลงเตะศึกแดงเดือดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถูกเลื่อนออกมาเลยทันทีเหมือนกันนะครับถือว่ายังเป็นงานใหญ่ที่รอกันแบบต่อคิวกันเข้ามาแบบค่อนข้างเยอะจบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็เจอกับเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์อีกนะครับเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลมีโปรแกรมที่จะต้องห้ำหั่นอีกหลายรายการเพราะฉะนั้นเอากันเป็นว่าถ้านัดไหนลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีบ้างแต่สามารถเอาตัวรอดแล้วก็สามารถ เก็บ3แต้มเอาชนะได้เนี่ยก็ถือว่าน่าพอใจแล้วเอาตรงนั้นกันทีละขั้นก่อนนะครับเพราะว่านี่มันเข้าสู่ช่วง100 เมตรสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับก็ถือว่าทุกอย่างกำลังเดินทางไปตามเป้าหมายเดินไปตามเส้นทางทีละก้าวทีละก้าวแล้วจริงๆนะครับสะดุดบ้างนิดหน่อยแต่ยังเดินต่อไปได้ไม่ถึงกับ หกล้มแล้วเดินขาหักแข้งขาหักอะไรก็ ว่ากันไปนะครับอาจจะไม่พอใจกันบ้างก็ว่ากันไปเช่นเดียวกันนะครับ ก็ใครเข้ามา ร่วมชมนะครับในช่วงท้ายๆนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แปะด้วยแล้วกันแล้วจะหาโอกาสมา ไลฟ์สดให้ดูกันบ่อยๆพยายามจะหาประเด็นอะไรมาคุยกันบ้างนะครับแล้วก็ในเรื่องของ งานเขียนอะไรต่างๆนะครับเห็นก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์อะไรกันเข้ามานะครับเพราะว่า อยากจะทราบข้อมูลอะไรก็ inbox เข้ามาหลังไมค์มาสอบถามได้แปะมีข้อมูลอะไรแปะจะเขียนให้แล้วก็พยายามจะหารายละเอียดมาเขียนให้มันแตกต่างจาก คนอื่นเขานะครับเพราะว่าโดยเฉพาะข่าวทั่วๆไปแปะจะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่พยายามจะเน้นในเรื่องของเชิงวิเคราะห์มากกว่านะครับก็ลองดูแล้วกันมีอะไรแนะนำติชมบอกกันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับแปะเองก็มีช่อง YouTube แปะปากมากเหมือนกันนะครับฝากทุกคนเข้าไปกด Subscribe กันนะครับแล้วแปะพยายามจะทำอะไร ไปลงในช่อง YouTube ให้มากขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับใครชอบ สไตล์อะไรที่อย่างที่แปะเขียนหรือแปะทำก็ ฝากติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันเมื่อเห็นผลงานของแปะด้วยแล้วกันนะครับก่อนที่จะลงไลฟ์นะครับในวันนี้ก็ฝากไว้สักนิดนึงนะครับสำหรับผู้สนับสนุนนะครับ มั่นคงจ่ายตรงไม่ช้าค่าน้ำสูงเสียดฟ้าต้องยูฟ่า800นะครับเว็บที่เป็นมิตรกับสายกีฬาอย่างพวกเรานะครับโดยเฉพาะแฟนบอลลิเวอร์พูลใครชอบบู๊ชอบลุยอะไรก็เข้าไปลองดูกันได้นะครับก็พอหอมปากหอมคอก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะเช้าแล้วเดี๋ยวทุกคนอาจจะต้องไปนอนแม้ว่าจะเป็นช่วงสงกรานต์กันอาจจะเหน็ดเหนื่อยกันมาก็ กลับมาพบกันใหม่ในไลฟ์สดช่วงต่อๆไปแล้วกันนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามมีอะไรแนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาได้กันทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวแปะจะมาตอบคำถามให้ทุกคนยังไงวันนี้ก็ไปก่อนนะครับเสมอ 3-3 อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเซ็งได้นะครับแต่ว่าเข้ารอบนะจ๊ะไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ